พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก เปาโลกล่าวว่าคริสตชนต้องเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า เพราะเขาได้รับการเรียกและถูกเลือก ที่หมายถึงการได้เป็นที่รักของพระองค์ และได้สวมใส่พระองค์ในตัวแล้ว พวกเขารับรู้และตระหนักถึงความจริง พวกเขาจึงต้องมีคุณลักษณะที่ดีนั้นเผยออกมาในชีวิต คริสตชนยังต้องมีความเห็นใจกัน มีความใจดี มีความถ่อมตน มีความอ่อนโยนและความภาคเพียรอดทน และต้องรับผิดชอบในพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้อย่างดีที่สุด มีการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับความรอด มีการผ่อนหนักผ่อนเบา ยกโทษแก่กัน รู้จักอภัยเหมือนที่พระเจ้าอภัยความผิดเรา เหนืออื่นใดคริสตชนต้องเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิต ให้เป็นผู้ที่รู้จักรัก อันเป็นบัญญัติใหม่ของพระเยซูเจ้า ที่จะช่วยให้มีสันติสุขครอบครองจิตใจ คริสตชนจึงต้องร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้า เพื่อให้ชีวิตพบวิถีของพระองค์อย่างสมบูรณ์ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้คือความรู้สึกสงบและกลมกลืนภายใน แม้ว่ารอบตัวเราจะเต็มไปด้วยพายุสารพัดก็ตาม เพราะในที่สุดสันติสุขจะมาถึง ซึ่งเราจึงต้องไม่ลืมที่จะขอบพระคุณพระเจ้า เปาโลสอนให้ตระหนักถึงคำสอนของพระเยซูเจ้า ให้พระวาจาของพระองค์ดำรงอยู่ในชีวิต มีการสอนและตักเตือนกันด้วยปรีชาญาณ ซึ่งเป็นสิ่งที่มาจากความเข้าใจอันลึกซึ้ง ถึงความหมายของความเชื่อ ความศรัทธาในชีวิต เปาโลยังได้กล่าวถึงความจำเป็นที่เรานั้นจะต้องร่วมกันอธิษฐานภาวนาและแบ่งปันความเชื่อ สรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้า และพระเยซูเจ้าพระบุตรของพระองค์ ซึ่งสำหรับคริสตชนนั้น เราต้องทำสิ่งต่างๆเพื่อพระองค์ ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เราต้องพยายามแสวงหาและค้นหาพระประสงค์ของพระเจ้า และตอบสนองต่อพระองค์ในทุกประสบการณ์ชีวิต คริสตชนจะรับรู้ถึงพระประสงค์ของพระเจ้าด้วยการภาวนา เราจึงต้องรู้จักฝึกฝนการภาวนา เพื่อจะได้รับรู้สิ่งอันเป็นพระประสงค์ ไม่ใช่คิดถึงแต่สิ่งที่เราประสงค์ตลอดเวลา วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระวาจาของพระเยซูเจ้าได้ดำรงอยู่ในชีวิตของเรา
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง และปรารภสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้า